สวัสดีค่ะ แหม่มรัตดาวันอัมพันธ์นะคะ เจ้าของแบรนด์ Lada ค่ะ ชีวิตประจำวันของแหม่มทุกวันนี้เนี่ยแหม่มค่อนข้างจะทำงานหลายอย่าง แล้วแหม่มก็ยุ่ง ซึ่งเรื่องของอาหารการกินเนี่ยแหม่มไม่ค่อยได้ดูแลเป็นพิเศษเท่าไหร่ สะดวกที่ไหนแหม่มก็ทานที่นั่นนะคะ และส่วนใหญ่เมนูก็เป็นเมนูทั่วไปปกติทั่วไปก็คือเป็นพวกอาหารจานเดียวก๋วยเตี๋ยวบ้างข้าวราดแกงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย แล้วก็งานในส่วนของออฟฟิศก็คือทำงานอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเลยเลยทำให้แหม่มเนี่ยเป็นคนอ้วนค่อนข้างง่ายอะค่ะแหม่มเคยอ้วนมากที่สุดนะคะ อีกไม่กี่กิโลละค่ะจะร้อยแล้วค่ะที่แบบอ้วนมาก และหลังมาเนี่ยพออ้วนมากๆปุ๊บเนี่ยส่งผลถึงในเรื่องของสุขภาพแหม่มเอง คือแหม่มประสบอุบัติเหตุแล้วปุ๊บเนี่ยแหม่มจะมีปัญหาเรื่องของข้อขาที่บวม ซึ่งไปโรงพยาบาลไปเอ็กซเรย์หรือทานยายังไงก็ไม่หาย หมอก็บอกว่าวิธีเดียวก็คือลดน้ำหนัก ซึ่งแหม่มก็ทำยังไงแหม่มก็ลดไม่ได้อะค่ะ พยายามดูเรื่องอาหารขึ้นมาอีกนิดนึงจากเก้าสิบกว่ามันก็ลงมาถึงประมาณสักแปดสิบสี่ แปดสิบห้าอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแปดสิบสี่ แปดสิบห้าเนี่ยใช้เวลานานมากกว่าจะจะลดได้ จนแหม่มได้มาเจอกับด็อกเตอร์ท่านหนึ่งก็คือด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์เอนะคะ ด็อกเตอร์เจษฎา ซึ่งก็คุยกับทางอาจารย์บอกว่าอาจารย์ทำไงดีแหม่มอ้วนมากเลยอะไรเงี้ยแหม่มพยายามควบคุมอาหารแล้วนะ ก็ทำไม่ได้แหม่มทานไอตัวผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักไม่ว่ายี่ห้อไหนใครโฆษณายังไงแหม่มก็แหม่มก็ซื้อมาทานหมดแล้วค่ะ หรือโรงพยาบาลไหนที่เขาบอกว่าคลินิกคนอ้วนนะอะไรเงี้ยแหม่มก็ไปอะค่ะ แต่แต่มันก็มันก็ไม่ลดอะค่ะ มันได้แค่แป๊บๆมันก็กลับขึ้นมาอ้วนอีก อย่างตอนหลังมานี่ยิ่งจะลดยากเข้าไปใหญ่ค่ะ คิดว่ามันน่าจะดื้อแล้วก็ลดยากแล้วค่ะ จนพอดรเอมามามาทำให้ว่าเอางั้นเดี๋ยวน้องลองลองลองทานดูไหมอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งแหม่มก็คิดว่าเออก็ลองมาเยอะแล้วนะ ถ้าจะลองตัวนี้อีกตัวก็ก็โอเคอะไรเงี้ยแหม่มก็เลยลองทานลองทานดู ตอนแรกทานก็เฉยๆ ตอนหลังก็บอกว่าอาจารย์ทำไมมันทานแล้วมันก็เฉยๆยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะอะไรเงี้ย แต่แหม่มแหม่มเลยเล่าให้แกฟังว่าชีวิตประจำวันแหม่มมาทำยังไง ปกติแหม่มควรทำงานเยอะนะกิน กินเหมือนทุกคนปกติอะค่ะ แล้วก็บ่ายๆมาก็ทานกาแฟทานขนมบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ดึกๆมานั่งทำงานหน้าหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็กินขนมถุงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ คือคืออันนี้คือชีวิตประจำวัน แต่เป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายนะ ก็เลยก็เลยบอกบอกทางบอกทางอาจารย์ทางอาจารย์ไปอาจารย์ก็เลยว่าอ๋อรู้ละ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวปรับให้ไม่ชอบออกกำลังกายใช่ไหม เราต้องหาสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยที่ช่วยในการ burn เยอะๆ เพราะเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกาย แล้วเป็นคนทานพวกอาหารจานเดียว ซึ่งมีพวกแป้งพวกอะไรเยอะเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องทานตัวบล็อกแป้ง แล้วก็ต้องดึงของเก่าออกด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวก็ลองปรับใหม่ดูทีนี้ก็ลองปรับปรับไปปรับมาปุ๊บพอเริ่มทานเริ่มทานต่อเนื่อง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 มาเรื่อยๆมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยรู้สึกรู้สึกดีมากกับตัวเองอะค่ะคือใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติไม่มีอาการวิวไม่มีอาการใจสั่น คือมันไม่เหมือนทุกตัวที่เราเคยทานมาที่เราเคยผ่านมาก่อนหน้านี้มันมันมันไม่ได้เป็นแบบนี้เลยเลยรู้สึกว่ามีความสุขอืมตัวเองรู้สึกรู้สึกชอบตัวเองขึ้นมาแบบว่าเฮ้ยทำไมดีจังรู้สึกแบบเสื้อผ้าใส่เริ่มหลวมบ้างละอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็น้ำหนักก็ไม่ได้ลงมากเท่าไหร่ลงลงมาได้นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ก็บอกว่า ทานต่อไปเรื่อยๆเลยทานต่อไปอะไรเงี้ยทานอย่างต่อเนื่องนะอะไร ก็ก็ทานมาอย่างต่อเนื่องพอต่อเนื่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง ลดมาได้สิบกิโล คนอื่นยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่แต่ตัวเองเนี่ยค่ะรู้สึกมากเลยเสื้อผ้าเริ่มหลวมลงไปเยอะละแต่คนอื่นก็ทักบ้างแต่ ก็ก็ไม่ถึงกับเยอะเพราะว่าด้วยตัวเองเป็นคนที่อ้วนมากนะคะ พอลงมาได้สิบโลปุ๊บก็ยังไม่หยุดไม่หยุดก็ เชื่อเชื่ออาจารย์ก็ทานต่อพอทานต่อน้ำหนักก็ ลงมาอีกลงลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆพอลงมาเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันก็เลย โอ๊ยทำไมรู้สึกดีจังเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ย เรากินแล้วเราเราโอเคเนาะก็เลยถามทางทางอาจารย์ว่าตัวนี้เนี่ยเอาให้คุณพ่อทานได้ไหมปรึกษาแกก่อนเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยมีมีทั้งความดันมีทั้งเบาหวาน ก็เลยแนะนำให้คุณพ่อทานด้วยพอคุณพ่อทานคุณพ่อก็น้ำหนักก็เริ่มลง ก็เลยแนะนำเอาเอาตัวที่ตัวเองทานเนี่ยแหละค่ะก็คือไปแนะนำให้ทางแม่ชีกับทางท่านอาจารย์บอกว่าลองทานนะอะไรเงี้ยค่ะเพราะตัวนี้เนี่ยจะทำให้น้ำหนักเนี่ยลดลงแล้วก็สุขภาพดีขึ้น ซึ่งสามท่านทานแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จเลยค่ะเพราะว่าทุกคนสุขภาพดีขึ้นจริงๆ พอสุขภาพดีขึ้นปุ๊บหลังจากที่มันลงมาละสิบโล เริ่มมาเป็นสิบกว่าโลเกือบจะยี่สิบโลทีนี้ล่ะค่ะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลยก็คือ หลายๆคนทัก ไปทำอะไรมาทำไมผอมบางคนก็ กินอะไรคือเริ่มถามแหม่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แหม่มก็เลยบอกอ๋อแหม่มทานตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งซึ่งสกัดมาจากธรรมชาติซึ่งตัวนี้เนี่ยปลอดภัยมาก เขาบอกอยากทานจังอยากทานมากเลยมันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงหรออะไรเงี้ยค่ะ แหม่มก็เลยบอกว่าอ๋อมันมันเป็นตัวที่แหม่มทำไว้ทานเองในครอบครัวเฉยๆแหม่มไม่ได้ไม่ได้ทำขายเดี๋ยวงั้นเนี่ยเดี๋ยวแหม่มขอขอถามด็อกเตอร์ก่อนนะว่าจะทำออกมาไหมมีไหมหรือยังไงเพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่ไม่ได้ทำไว้ขายทำไว้เพื่อเพื่อตัวเองทานแล้วก็คนในครอบครัว แต่ว่าพอพอได้ถามทางดรปุ๊บดรว่าโอเคโอเคสิจะมีคนกินด้วยเหรออะไรเงี้ยได้สิได้สิก็จากสองคนเพิ่มเป็นสามคนสี่คนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นร้อยคน จนไม่ได้แล้วแหละมีแต่คนเรียกร้องว่าทำออกมาขายเถอะทำออกมาขายเถอะก็เลยปรึกษาทางดรทำไอตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาพอพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยทุกคนที่เอาไปทานรู้สึก happy กันหมดทุกคนค่ะในผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติหลายตัวที่นำเข้ามาเนี่ย ได้นำเข้ามาจากต่างประเทศนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนำเข้ามาจากเกาหลีนำเข้ามาจากเบลเยียมแล้วค่อนข้างจะเป็นเกรดพรีเมียมที่ทางอาจารย์เนี่ยเลือกและคัดสรรมาทำตัวนี้ให้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมันตอบโจทย์ได้จริงๆแล้วแหม่มลดน้ำหนักได้จริงๆหลายคนก็เลยถามต่อว่าแล้วตอนนี้เนี่ยแหม่มน้ำหนักเท่าไหร่หรอจากที่แหม่มเคยอ้วนมากๆเนี่ยตอนนี้น้ำหนักแหม่มอยู่ที่ห้าสิบแปดใจจริงก็อยากลดอีกนิดนึงแต่หลายๆคนก็บอกว่าไม่ต้องลดแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยผอมแล้วสุขภาพดีมากเลยผิวพรรณก็ดีไม่เหี่ยวและยังดูเด็กลงทั้งๆที่ตอนนี้แหม่มจะสามสิบเก้าแล้วค่ะหลายคนบอกแหม่มสวยขึ้นนะหลังจากที่แหม่มได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัว LADA Brand ตัวนี้นะคะมีด้วยกันอยู่สองตัวตัว Fiber dtox ตัว diet แหม่มรู้สึกชอบมากแล้วมันสามารถตอบโจทย์แหม่มได้จริงๆทำให้แหม่มทั้งผอมสวยแล้วก็สุขภาพดีแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่รักสุขภาพสนใจอยากจะลดน้ำหนักกับทาง LADA Brand ติดต่อช่องทางด้านขวามือได้เลยนะคะ